แล้วเสาร์หน้ามึงเปิดไหมเนี่ย
ดูเข้าเว้นก่อนไม่รู้เว้นว่าไม่รู้ พอแบบคันแบบงงๆแบบจะยูอะไร
โอ้ไม่น่าทักมันเลยปลาไม่กินปลาไม่กิน
รอเลยใช่ไหมเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้เดินมาถ่ายรูปเมื่อกี้นี่
ล่อเลย โอ้ยนั่นมัน ได้แล้วเนาะ เอาดีว่ะ
รอมุมข้างเนี่ย เฮ้ยต้น
ไอ้พวกมันเด็กกูก็เอาเหยื่อมาตีไม่เห็นดีวะ
เดี๋ยว ต้นกล้วยบังวะ
ใหญ่เลยโอ้
ไม่ใหญ่เหรอ
เดี๋ยวก็เหนื่อย
โลนึงได้ไหม
โลกว่า
ไปรุ่นเดียวกับเก่านะ
อืม อันนั้นอันนั้นมันใหญ่กว่าว่ะมันพาวิ่งด้วยอ่ะ
ก็มันไม่มีเซฟนะ แค่มาแค่มา ถูกมาเถอะ ปล่อยเชื้อ
อ่ะ
ได้ยินอะไรแวบๆได้ยินอะไรแวบๆนะ
น้ำนม น้ำนมเดี๋ยวพูดอย่างนี้ไม่ถูกละ
ไม่เห็นหมด
ยอมไหม ไม่มาวะ
มาแล้วเนี่ย เสมอเป็นแล้วตามหลุด
เชี่ยมันดิ้นหลุดก่อนก็มีนะมึง
แชทมา
มันลอง
คือ คือ
โอ้ท่านนม
คือแบบทำมายังเหนื่อยอะมันหลุดตรงไอ้แคทอะไรเงี้ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปไป
เออโลกว่า